เปิดบ้านพักเกาหลี ปลื้มจิตร์ ถินขาว โดนหลอกเปย์หมดตัว ปลื้มจิตร์ ถินขาว ได้ออกมาโพสต์รูปภาพอำลาทีมชาติไทย ด้านนางเอกสาว เปรี้ยวทัศนียา ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ เอาไว้ว่า รักที่สุด อีกทั้งไม่ว่าทางด้าน ปลื้มจิตร์ ถินขาว ก็ออกมาโพสต์อะไรทางด้านเปรี้ยวทัศนียา ก็ขยันคอมเมนต์ทุกครั้ง และหากใครจำได้ทางด้านปลื้มจิตร์ ถินขาว และเปรี้ยวทัศนียา นั้นเคยโดนข่าวลือว่าทั้งคู่แอบซุ่มคบกัน แต่เรื่องดังกล่าวก็เงียบไป ในที่สุดสาวหล่อสุดฮอต น้องปลื้มจิต สายเปย์ผู้ทุ่มเทให้กับความรัก เสียหายหลายแสน แขนไม่ได้จับ โดนเขาหลอก เราไว้ใจเขา เขารู้รหัส เอ ที เอ็ม เขาแอบไปกดเงิน หนึ่งถึงสอง ปี แล้วไม่รู้ตัว ก็เหลือติดบัญชีไม่ถึงร้อย กัปตันรีบเสริม เหลือ สามสิบเจ็ด บาท เข็ดไหม ไม่เข็ดค่ะ คนต่อไปเขาหลอกอีก ถ้าพูดถึงทำกิจการ ก็ไม่เคยทำ เราเล่นกีฬามาตลอดชีวิต ให้เป็นโค้ชก็พอได้ ถ้าให้ไปสอนน้องๆ เริ่มตั้งแต่เด็กๆ ประสบการณ์เยอะก็พอจะถ่ายทอดให้น้องๆได้ ยังอยากทำตรงนี้ น้องปลื้มจิตร์ ถินขาวทิ้งท้าย